สวัสดีครับ พบกันที่ P&P อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบการทำงานของรถแบคโฮ Caterpillar คันนี้กันครับ คันนี้ Cat สามหนึ่งสอง ดี นำเข้าจากญี่ปุ่น มาพร้อมกับลายหัวเจาะ รถปีผลิต สองพันสิบเอ็ด น้ำหนักรถอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ตัน วางเป็นเครื่องยนต์ CAT C สี่จุดสอง แปดสิบเก้าจุดแปด แรงม้า เดี๋ยวทดสอบการทำงานให้ชมกันครับ คันนี้ Cat สามหนึ่งสอง ดี นำเข้าจากญี่ปุ่น ปีผลิต สองพันสิบเอ็ด มีลายหัวเจาะมาให้ พี่ๆที่สนใจเข้ามาทดลองขับกันได้ครับ ที่ P&P อยู่บางบ่อ ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในห้องเก๋งกันครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ